来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャモ。
เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาวัดน้ำหนักกันเป็นกิโลกรัมและขีด นักเรียนดูจากที่หน้าจอนะคะ วันนี้เครื่องชั่งสีสวยมาก สีออกม่วงๆชมพูนะคะ เราจะมาชั่งน้ำหนักทุเรียนกัน นักเรียนดูนะคะว่าเข็มของตาชั่งสีแดงๆเนี่ยนะคะ ผ่านเลขหนึ่งมา แต่ยังไม่ถึงเลขสอง แสดงว่าทุเรียนอันนี้หนักหนึ่งกิโลกรัม กับอีกกี่ขีด นับ ขีดนะคะนักเรียนที่ต่อจากเลขหนึ่งมา หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นทุเรียนนะคะ ลูกนี้ก็จะหนักหนึ่งกิโลกรัม สามขีดนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาชั่งน้ำหนักข้าวโพดกันค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูนะคะ ข้าวโพด หลายฝักนี้จะหนักกี่กิโลกรัมกันเอ่ย นักเรียนดู เข็มสีแดงผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนถึงเลขสี่แล้ว แต่ยังไม่ถึงเลขห้า เพราะฉะนั้นข้าวโพดนะคะ ที่เราชั่งน้ำหนักก็จะหนักสี่กิโลกรัม กับอีกกี่ขีด เรานับต่อจากเลขสี่เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า เพราะฉะนั้นข้าวโพดหนักสี่กิโลกรัม เก้าขีดนั่นเอง ต่อไปนะคะ ครูฝนจะมาชั่งน้ำหนักของบรอกโคลีกัน จะเอาไปย่างทำเป็นหม่าล่านะคะ มาดูกันว่า บรอกโคลีนี้จะหนักเท่าไหร่ ผ่านเลขหนึ่งเลขสองเลขสามมาแล้ว แต่ยังไม่ถึงเลขสี่ เพราะฉะนั้นบรอกโคลีอันนี้ก็จะหนักสามกิโลกรัมค่ะ กับอีกกี่ขีดคะนักเรียน เห็นไหมคะ ขีดที่มีตัวเข้มๆ ใช่แล้วค่ะ หนักห้าขีด เพราะฉะนั้นบรอกโคลีที่ครูฝนซื้อเพื่อจะไปทำหม่าล่า ก็หนักสามกิโลกรัม ห้าขีดจ้ะ หลังจากที่เราทำหม่าล่ากันแล้วเราก็ต้องมาทานของหวานกันหน่อยนะคะเป็นผลไม้แตงโมนั่นเองนักเรียนมาดูค่ะแตงโมที่เราซื้อนั้นหนักเท่าไหร่เอ่ย หนักสี่กิโลกรัมนักเรียนเห็นไหมคะเลยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แต่ไม่ถึงเลขห้าเพราะฉะนั้นก็หนักสี่กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดเอ่ยช่วยกันนับดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขีดนั่นเองเพราะฉะนั้นแตงโมที่ครูฝนซื้อมาหนักสี่กิโลกรัมเจ็ดขีดค่ะ ต่อไปครูฝนจะซื้อผักกาดขาวผักกาดขาวหนักเท่าไหร่นะมาดูกันค่ะนักเรียนอุ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยผักกาดขาวผ่านเลขหนึ่งเลขสองเพราะฉะนั้นหนักสองกิโลกรัมกับอีก สองขีดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาชั่งน้ำหนักเผือกกันเผือกอันนี้หนักกี่กิโลเอ่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่าเผือกเนี่ย น้ำหนักเลยเลขหนึ่งมาแต่ยังไม่ถึงเลขสองเพราะฉะนั้นเผือกก็จะหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดเรามาช่วยกันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นเผือกนะคะหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนั่นเอง
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャンも。
กิจกรรมการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ ครูฝนจะให้นักเรียนเนี่ยบอกน้ำหนักของสิ่งของที่ครูฝน กำหนดให้ นะคะเดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ น้ำหนักของเผือก ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะในสมุดว่าการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดแล้วก็เขียนข้อที่หนึ่งเผือกหนัก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกิโลกรัมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขีดนะคะ ข้อที่สองแตงโมหนัก นะคะ และข้อที่สามทุเรียนหนักนะคะให้นักเรียนเขียน หนึ่ง สอง สามให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและก็โรงเรียนด้วยนะคะ